สิบแปด สิงหา ปอปา มาขายเหรียญ อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด สวัสดี เอฟ ซี แฟนแฟนรายการทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายทุกๆคนทุกๆท่านฮะ ปอปามาขายเหรียญคลิปนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด ในวันที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า เดินทางมาถึงเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด แล้วฮะ ก็ถือว่ายืนคู่กับแฟนๆรายการถึงจะไม่มีจำนวนมากนักแต่ปะปาก็รู้สึกว่าดีใจฮะที่ยังมีแฟนๆรายการนั้นเพิ่มเติมเข้ามาแม้จะเป็นวันละคนนะสำหรับผู้ติดตามช่องของปะปาปะปาก็ดีใจ นะที่ทำงานแล้ว อืมมีอะไรที่รุดหน้าขึ้นไปนะเพราะปะปาเป็นช่องเล็กๆฮะก็พยายามนำสินค้าเกี่ยวกับเหรียญเนี่ยมานำเสนอฮะได้เหรียญอะไรมาเล็กน้อยจำนวนน้อยปะปาก็ประมาณที่จะจำหน่ายขายแบ่งปันไป รายการเหรียญที่ดูนี่เป็นรายการเหรียญที่ปะปานำมาจำหน่ายขายแบ่งปันนะฮะ เนาะก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่ มีเหรียญแล้วอยากขายก็ดูคลิปนี้ไปนะฮะว่าปะปาประกาศรับซื้อเหรียญเหรียญอะไรเนี่ย อี พี มาขายวันนี้ก็เป็นเหรียญที่ปะปาประกาศรับซื้อนะฮะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในเงื่อนไขเท่านั้นเองเอาง่ายๆว่า เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญที่ปะปาประกาศ จำหน่ายขายออกเนี่ยรับซื้อเข้านะฮะ ชัดเจนไหมท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ปะปาก็จะไปทำคลิปอีกทีหนึ่งนะการนำเสนอก็เป็นเรื่องธรรมดาของช่อง YouTube อยู่แล้วดู อี พี นี้คุ้มค่าฮะนะพยายามเข้ามาดูนะฮะจะได้รู้ว่าปะปารับซื้อเหรียญอะไรอ้าวง่ายๆ อี พี นี้นะฮะ อี พี ล่าสุดปะปารับซื้อนะฮะแบบนี้โอเคแล้วปะปาจะบรรยายขายออกเลยเนาะก็ดูเอาสำหรับคนอยากอยากขายเหรียญแล้วก็ดูเอาสำหรับใครที่อยากรับซื้อเหรียญจากปะปาแบ่งปันเหรียญจากปะปา รายการแรกที่เรามาจำหน่ายขายออกท่านผู้ชมฮะอ่ะ อะไรเอ่ยฮะนี่คือเหรียญหนึ่ง หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์หนึ่งชุดฮะท่านผู้ชม หนึ่งชุดปอปาขายออกชุดละหนึ่งร้อยบาท ไม่ผ่านการใช้แถมตลับนะฮะหนึ่งร้อยบาท จากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหลือหนึ่งร้อยบาท อี พี นี้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าใครอยากจะได้ อ่ะชนิดราคาเดียวหนึ่งสตางค์มีไหมแบ่งขายไหมมีฮะมีอ่ะหนึ่งสตางค์ ท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะหนึ่งสตางค์เหรียญละจากสี่สิบบาทเหลือสามสิบบาทฮะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่เนาะอ่ะขายอ๋อสามสิบห้าบาทท่านผู้ชมจากสี่สิบบาทเหลือสามสิบห้าบาทนะใครต้องการเป็นเหรียญนะอ่ะสามสิบห้าบาทหรือว่าอยากได้ห้าสตางค์ไม่ผ่านการใช้งานนี่ก็สามสิบห้าบาทเช่นเดียวกัน โอเคนะฮะแล้วก็จะเป็นสิบสตางค์ฮะ ก็ราคาเดียวกันเนาะทั้งสามชนิดราคาท่านผู้ชมฮะ มียอดจำนวนการผลิตเท่ากันนะฮะสามล้านกว่าเหรียญสามล้านกว่าเหรียญเท่ากันทั้งหมดเลยนะฮะ ก็โอเคนะใครอยากได้ประมาณนี้นะใครดูแล้ว ไม่เข้าใจเรื่องราคาก็เดี๋ยวก็ไลน์มาคุยกับน้องมีเนาะถ้าฟังไม่ทันไม่ถนัดเนี่ยอ่าฉันจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ไลน์มาเนาะปอปาจะข้ามเลยเนาะ หรือว่าใครอยากจะได้แบบเป็นชุดนะมาจบที่จากจากอ่าหนึ่งสตางค์มาจบที่เหรียญสิบบาทนะฮะ สิบบาทกาญจนานะท่านผู้ชมนะเราจัดเป็นชุด จากสองร้อยบาทฮะเหลือ แรกๆปอปาขายสองร้อยบาทท่านผู้ชมใช่ไหมใช่นะวันนี้วันนี้เรามาลดราคาเริ่มลดราคาสำหรับวันนี้คลิปนี้ส่งผลแค่วันนี้นะฮะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับการลดราคาจากชุดละสองร้อยท่านผู้ชมเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะมีอยู่รู้สึกจะประมาณสองชุดนะนะมีอยู่ประมาณสองชุดปะปาดึงภาพเร็วเกินไปไหม ก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะง่ายๆมีอยู่สองชุดใครอยากได้ฮะ จากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้ปะปามาลดราคาเหรียญเล็กน้อย <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะอันนี้ ง่ายๆมองเห็นแค่ภาพก็รู้มั้งอ่ะหนึ่งบาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะเหรียญละห้าบาท เหรียญละห้าบาทไม่ใช่เหรียญหลักเหรียญตัวท็อปอะไรท่านผู้ชมฮะ ก็ ลองดูเนาะท่านผู้ชมฮะอันนี้เหรียญขยับเร็วเลยฮะเหรียญคละวาระหนึ่งบาทที่ระลึกฮะก็มีไม่หลายวาระท่านผู้ชมแต่ปอปาก็ต้องมาวางนะเนาะ ลองดูนะอ่ะเหรียญละแปดบาทมั้งปอปาว่านะ สภาพผ่านการใช้งานแต่สภาพผิวดีนะบางเหรียญก็แทบจะไม่ผ่านแต่ปอปาคละให้นะวันนี้ฮะปกติเหรียญสวยๆก็น่าจะเป็นสิบบาทนั่นแหละแต่ปอปาขอเหรียญละแปดบาทฮะหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระประมาณนั้นนะฮะ แล้วต่อมาท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะเป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครนะที่เพิ่งรับมาได้ไม่ไม่นานเลยเนี่ยรู้สึกว่าเหรียญจะไม่ค่อยสวยนะปกติป๊าป๊าขายออกแปดสิบบาทแต่คลิปนี้ฮะ อ่ะ ใช่ไหมเอ่ยฮะแปดสิบบาทโอเคน่าจะใช่ฮะใครอยากได้ฮะเสด็จเสด็จนิวัฒน์พระนคร สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ท่านผู้ชมใครรับได้นะฮะ ลดเหลือให้เจ็ดสิบบาทฮะจากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบบาทฮะนะรับสภาพเหรียญแบบนี้นะถ้าใครรับได้ก็ลองดูนะเจ็ดสิบบาท เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมยังไม่ตกนะยังไม่ตกเกรดนะฮะยังได้รับความนิยมอยู่อ่ะสภาพผิวเหรียญผ่านการล้างมาท่านผู้ชมฮะปะปาขายให้จากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบบาทโอเคท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะเราขยับมาเลย หนึ่งบาทเช่นเดียวกันฮะหนึ่งบาทที่ระลึกสิบหกวาระฮะแต่ท่านผู้ชมฮะชุดเนี้ยอ่ะถ่ายภาพกลางแล้วดึงชุดเนี้ยมีอยู่แค่สิบสี่วาระขาดวาระย่อยๆที่ปะปารับซื้อเข้าทั้งสองวาระที่ที่ไม่มีนะก็เป็นเหรียญย่อยๆปะปารับซื้อเข้าเหรียญละห้าบาท จากชุดหนึ่งผ่านการใช้งานหกร้อยห้าสิบเนี่ย อ่ะพิเศษฮะหายไปแค่สิบบาทสองวาระนั้นสิบบาทก็ปกติก็จะเหลือหกร้อยสี่สิบใครอยากได้ฮะปะปาขายออกให้เลยสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ปะปนอยู่ถือว่าโชคดีของท่านนะนี่ก็ไม่ผ่านการใช้งานราคาแพงด้วยท่านผู้ชมเอาง่ายๆว่าเหรียญหลักๆอยู่ครบฮะปะปาให้ไปเลยฮะคลิปนี้หกร้อยบาท ขาดเหรียญ ขาดเหรียญย่อยไปสองเหรียญเองท่านผู้ชมนะเป็นมูลค่าที่ปอปารับซื้อข้าวแค่ สิบบาทนะสองเหรียญน่ะ ก็ปกติก็หกร้อยสี่สิบใช่ไหมที่เหลือปอปาขอหกร้อยฮะใครเร็วใครได้นะฮะได้สภาพไม่ผ่านการใช้งานไปด้วยแล้วเป็นเหรียญหลักตัวท็อปเลยท่านผู้ชมเอาโอเคฮะคลิปนี้คลิปเดียวส่งผลราคาแค่แค่วันนี้ท่านผู้ชมนะอ่ะผ่านละผ่านละใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาอันนี้เป็นเจ็ด <coughs> เจ็ดวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สำหรับเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ระลึก หนึ่งในเจ็ดสิบสองวาระวางอยู่ตรงนี้มีอยู่เจ็ดวาระนะฮะเจ็ดสิบสองวาระแต่เรามีกันเจ็ดวาระไม่ซ้ำอ่ะ เหรียญละสี่สิบบาทแถมตลับนะฮะแถมตลับท่านผู้ชมบางวันอาจจะไม่มีตลับก็สี่สิบบาทแต่วันนี้ปอปาแถมตลับให้นะใช้คำว่าแถมตลับเลยเนาะเหรียญละสี่สิบบาทเอาใครอยากได้เร็ว เจ็ดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สองชุดหรือใครมีจุดประสงค์ที่บอกอ่าลองถามน้องดูว่าพอจะแบ่งได้ไหมฉันอยากได้วาระนี้ผมอยากได้วาระนี้ก็ลองลองเข้ามาคุยกับน้องแอดมินเอาเนาะอ่าเดี๋ยวน้องแอดมินเข้าอาจจะมีทางออกพูดคุยให้ท่านผู้ชมฮะอ่ะจบแล้วเนาะสำหรับเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเจ็ดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สองชุดอ่ะขยับมาที่เหรียญ หมุนเวียนฮะเหรียญห้าบาทหมุนเวียนหายากติดอันดับที่สามแต่ยังไม่มีชื่อเสียงในวงการสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครเลือกที่จะเก็บสะสมตอนยังไม่มีชื่อเสียงเนี่ย ได้เปรียบฮะถ้าจะเป็นนักสะสมจริงๆท่านผู้ชมได้เปรียบฮะ ถ้าเราจะรอให้มีราคากันแล้วค่อยมาเล่นหาตามวงการเนี่ยก็ถือว่าจะรับของแพงไปแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมอะ ตีสภาพผ่านการใช้งานก็ได้นะสภาพผิววิ้งวิ้งอยู่เลยนะขอบนี่ยังสวยเกือบทุกเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะใครสะสมตอนนี้ฮะ สภาพผ่านการใช้งานดูดีเหรียญละสิบบาท วันหน้าถ้าเกิดเป็นสภาพผ่านการใช้งานต่ำเกรดต่ำกว่านี้ก็ยังขายสิบบาทเหมือนเดิมฉะนั้นวันนี้ใคร ใครใครเลือกที่จะจองสะสมตอนนี้ก็ได้เปรียบเหรียญสวยท่านผู้ชมโอเคเนาะ มีอยู่หลายเหรียญพอสมควรนะสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเหรียญละสิบบาทโอเคนะฮะท่านผู้ชมอ่ะต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดวาระไม่ซ้ำหนึ่งในหกสิบเอ็ดวาระสิบบาทที่ลึกสองสี อ่ะ ไม่ซ้ำวาระฮะมีอยู่แปดวาระแล้วก็มีอยู่สองชุดประมาณนั้นเนาะ อ่ะโอเคฮะต่อมาดีกว่าเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะ ห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการ การพัฒนาใครอยากได้ฮะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหรียญฮะโดยปกติธรรมดาประปาขายออกเหรียญละหกสิบบาทใครเอาหมดหกเหรียญ ประปาคิดเหรียญละห้าสิบบาท ลดถึงเหรียญละสิบบาทวันนี้เรามีรายการเหรียญลดค่อนข้างจะอืมหลายรายการนะท่านผู้ชมโอเคเนาะก็ ประมาณนี้นะใครเอาครบทั้งหมดหกเหรียญนะเอาไปหมดหกเหรียญเลยนะปะปาคิดเหรียญละห้าสิบบาทอ่ะแล้วต่อมาฮะวันนี้ลดกระหน่ำ <laughs> นี่คือเหรียญอ่าภัคคินีเธอฮะท่านผู้ชม เป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานผิววิงวิงใครอยากได้ฮะ แถมตลับให้พร้อมไม่มีตลับก็ขายราคาที่ปะปาจะนำเสนอประกาศวันนี้เหรียญหนึ่งหนึ่งร้อยบาทฮะไม่ผ่านการใช้งานไม่สนิมไม่บิ่นไม่เหลืองไม่ดำ ใครอยากได้ฮะ หนึ่งร้อยบาทพร้อมตลับฮะหนึ่งร้อยบาทพร้อมตลับ ใครซื้อครบจำนวนสิบเหรียญปะปาขายออกพร้อมตลับตลับเลยครับถ้าสิบเหรียญนะปะปาคิดเหรียญละ แปดสิบบาทฮะเอาไหมแปดสิบบาทเท่ากับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานเลยแถมตลับพร้อมท่านผู้ชม อี พี อาร์ รายการราคาเหรียญส่งผลแค่วันนี้ท่านผู้ชมนะวันนี้ สิบเหรียญขึ้นไปเริ่มจากสิบเหรียญนะปะปาขายออกเหรียญละแปดสิบบาทถ้าสิบเหรียญถ้าหนึ่งเหรียญถึงเก้าเหรียญก็ยังเป็นเหรียญละร้อยอยู่เนาะประมาณนั้นก็ลองไปคิดดูนะว่าสิบเหรียญนะท่านได้ลดไปถึงสองร้อยบาทเลยทีเดียวลดไปเหรียญละยี่สิบบาทเลยทีเดียวนี่คือเป็นรายการที่ปะปาอาจจะนำมาลดราคาสำหรับราคาสินค้าเหรียญโอเคนะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสองบาทที่เลยครับมีอยู่ไม่เยอะมีอยู่ไม่เยอะใครมีก็ติดต่อมานะฮะก็ปะปาบอกเลยว่าทุกรายการที่เห็นอยู่เนี่ยปะปารับซื้อทั้งหมดนะฮะ แทบจะอืมโอเคไม่ต้องพูดเรื่องเงื่อนไขเนาะเดี๋ยวค่อยไปว่ากับน้องแอดมินเพราะว่าปะปารับซื้อทั้งหมดนะ ดูคลิปครั้งแรกแล้วก็ลองลองฮะลองไปไปศึกษาดูว่าปะปามีเหรียญอะไรบ้างที่ปะปารับซื้อก็อยู่ในคลิปนี้ละอ่ะท่านผู้ชมฮะ อะไรเอ่ยเนี่ยนี่มาถึงรายการนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบของ เหรียญมีเรือฮะ เหรียญปั๊มผิดพลาดเนี่ยมีหลายรูปแบบท่านผู้ชมฮะ แต่เราเลือกที่จะนำเหรียญ ปั๊มผิดพลาดรูปแบบมีเรือมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้นะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมถ้ารูปแบบอื่นๆเนี่ยส่งมาเนี่ยปะปาก็จะพิจารณาให้แล้วก็บอกว่าซื้อหรือไม่ซื้อเพราะว่าบางครั้งเหรียญที่รับความนิยม <coughs> ก็จะไม่ใช่ทุกรูปแบบไปเนาะก็เข้าใจเนาะอ่ะประมาณนั้นนะฮะรูปแบบมีเรือฮะมีอยู่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองเหรียญท่านผู้ชม สิบสองเหรียญฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาท โอเคใครอยากได้นะมีอยู่สิบสองเหรียญก็แบ่งๆกันไปเนาะประมาณนั้นนะฮะถ้าใครอยากได้กำลังเป็นที่นิยมนะอะไรที่นิยมอยู่ปะปาก็พยายามจะสรรหาสรรหามาฝากท่านผู้ชมฮะอ่ะ ปกติปะปาจะจัดเป็นชุดวันนี้ ไม่ละนะปะปาขายออกครับวันนี้เหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหายากติดอันดับที่สองครองใจท่านผู้ชมนักสะสมมาตั้งแต่ปะปาทำคลิปมาก็ หกเจ็ด เดือนครองใจมาตลอดฮะ ครองใจแฟนๆรายการมาตลอดใครอยากได้ฮะก็ เหรียญละวันนี้อ่ะจากหนึ่งร้อยสี่สิบนะปะปาเหลือเหรียญละหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งผลเฉพาะวันนี้ราคานี้นะเพราะปะปาก็ขายตามราคาของปะปาแล้วเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่วันนี้ปะปาลดให้เหลือหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะประมาณนั้นนะฮะเป็นเหรียญต้นเด็ดซื้อไปเถอะท่านผู้ชมราคาขนาดนี้ไม่แพงหรอกนะถ้าเราคิดจะเป็นนักสะสมตัวยงยงก็ประมาณนั้นโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะนี่คือเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรยอดจำนวนการผลิตน้อยแล้วก็ผลิตมาหลายปีแล้วด้วย สำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหลังตราแผ่นดิน เหรียญละหนึ่งร้อยบาทสภาพผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมก็ราคาสูงกว่านี้แน่นอนตามเพจต่างๆก็ขายสองร้อยห้าสิบเอยสองร้อยกว่าเอยประมาณนั้นแต่เราได้สภาพนี้มาเนาะ เราก็ซื้อขายกันสภาพนี้ อ่ะใครอยากได้ฮะใครอยากได้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทวันนี้ปะปาเก็บไว้หลายวันแล้วแหละนะก็มาทำ อี พี นี้ออกไปอ่ะเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญในตำนานเหรียญ มาเหรียญเงิน รอห้าตราแผ่นดิน ใครอยากได้ฮะสองเหรียญสองสภาพมาท่านผู้ชม สองเหรียญสองสภาพใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สภาพผิวค่อนข้างจะมีรอยขีดรอยข่วนฮะ หกร้อยห้าสิบฮะหกร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชมฮะอีกเหรียญหนึ่งอ่ะ เป็นแบบไม่มีรอสอทั้งทั้งสองเหรียญเลยนะฮะหกร้อยห้าสิบอันนี้สภาพผิวสวยเจ็ดร้อยฮะ แต่ ไลน์ไปถามน้องแอดมินนะไม่รู้จะทันกันหรือเปล่าสองเหรียญนี้ปอปาไม่มั่นใจอ่ะหกร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อย ก็ลองดูนะฮะลองดูเนาะมีอยู่สองเหรียญเหรียญหนึ่งบาทรอห้าตาแผ่นดินหรือว่าเหรียญบาทหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเอามารายการรู้สึกจะรายการสุดท้ายก็คือ ครบทั้ง สี่โค้ดฮะ สี่โค้ดสี่ปีพศก็คือ อ่าหายากที่สุดก็ปีโค้ดยี่สิบห้ารองลงมาก็ยี่สิบหก หายากตามอันดับท่านผู้ชมต่อมาก็ยี่สิบเจ็ดข้ามนะเพราะยี่อ่ายี่สิบแปดฮะยี่สิบเจ็ดเนี่ยผลิตมากกว่าใครเพื่อนเลยอ่ะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดล้านเหรียญอันนี้หนึ่งร้อยห้าล้านเหรียญอันนี้สามสิบแปดล้านเหรียญแต่ท่านผู้ชมฮะโค้ดยี่สิบห้าที่เป็นตัวท็อปปะป่าใช้คำว่าตัวท็อปเลยนะฮะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับสี่โค้ดเนี่ย ปีพศโค้ดยี่สิบห้าเนี่ยสี่ล้านกว่าเหรียญเองท่านผู้ชมสี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญ อ่ะปะป่าจัดมาให้ที่หายากสุดคือตรงนี้นะที่เขาไม่จัดกันท่านผู้ชมนะก็คือหาตัวเนี้ยยากแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลากันนะ นักสะสมแล้วก็อยากทำกันทุกช่องนะฮะพูดถึงว่าเหรียญที่ทำยากๆเนี่ยแต่ว่าท่านผู้ชมมันไม่คุ้มค่ากับเขาแต่ปะปาเป็นช่องเล็กๆก็พยายามสรรหาได้มาเหรียญหนึ่งปะปาก็มาจัดให้อ่ะพอได้มาอีกอ่ะคือเนี่ยปะปาได้มาสามเหรียญไงปะปาก็เลยมาจัดให้นะก็คือสาม สามชุดนะอ่ะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ครบสี่โค้ดสี่ปีพศ จากเดิมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมผ่านการใช้งานหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปนี้อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีอยู่สามชุดเนาะก็ก็ลองดูนะฮะ ไปลองลองไปพิจารณาดูว่าอืมเป็นเหรียญหายากอยู่ไหมอะไรประมาณนั้นก็มีอยู่โค้ดหนึ่งที่หายากสุดๆฮะก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าลองลงมาที่หายากก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกอ่ะ ประมาณนั้นนะฮะก็ใครอยากได้มีอยู่สามชุดจบแล้วนะฮะ เดินทางมาถึงสุดท้ายของรายการแล้วสำหรับปอปามาขายเหรียญวันที่สิบแปดเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบแปดขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับ หลายๆคนหลายๆท่านที่ให้ความกรุณาไว้วางใจส่งเหรียญมาจำหน่ายขายกับช่องของปอปาที่ส่งเหรียญมาขายนะปอปาขอบคุณมากเลยฮะแล้วก็ขอบคุณไปยังบรรดานักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของปอปาโอเคเนาะ คลิปนี้คงจะอำลาพาจากกันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสโอกาสหน้าฟ้าใหม่พบเจอกันคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ